ค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วจ้ะมีลาบจ้ะ ลาบ
ลาบหมู
หมูเป็นแต่แซ่บขนาดเลยร้านนี้ซื้อมานะจ๊ะร้านนี้เขาเฮ็ดแซ่บจ้ะแต่ว่าตำมักแตงนี่ตำเองเนาะจ้ะ
หอมหมู ข้าวหมู
ตำนี่ต้องตำเองถูกปากเรา <laughs> ค่ะตำแตงใส่อัน
อันนี้กระดูกหมู
ตำบักหุ่งใส่มักแตงจ้ะผสมกันมันน้อย
อันนี้กระดูกหมู
มักแตงมันน้อยจ้ะ อันนี้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูละกา
ลองดูก่อน
อันนั้นคืออะไรลาบเหรอ
คอหมูย่างลูกนี่
เออ
จะอันนั้นลาบลูกอันนี้ลาบมาด้วยจ้ามากินข้าวน้ำกันค่ะทุกคนเลยจ้า
อืม หอม หอมใบกะเพรา
พี่ๆที่อยู่เมืองนอกละจ้าเมืองไทยเมืองลาวละจ้ามากินข้าวกับครอบครัวเรานะคะ มาจ้ากินข้าวค่ะ
มัมมัม
อร่อยเนาะอันนี้ข้าวต้มอร่อยจริง
หอมกะเพรา
ซื้อกินก็แบบจบเลยไม่ต้องมานั่งทำอันไหนที่ว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ เพราะเราทำงาน นี่กระเทียม
อืมจนเราเทียมเข้าอ่ะ
ก็พริก พริกขี้หนู ค่ะ กับกระเทียม
แซ่บ ลูกโดด
ยอดพริกหนูน่ารักน่ารัก พอดีเป็นจะแซ่บ
ลูกโดดแท้เลย
มันลูกกำลังกินแล้วเนาะพูดถึงพริกกันเนาะ
อืม
ลาบเขาอร่อย
แซ่บ อร่อย
ตำแตง ตำแตงก็อร่อย แต่มันไปยังไม่ถึง
อืม
ตำแตงก็อร่อย
เขาครัวเขาว่าอร่อย
นะ
เขาคั่วเอง
อืม
สรุปเป็นลูกค้าเรา
เนาะ
ที่เขาเคยมาซื้อ
ตัดแว่น
แว่น มาตัดแว่นพาน้องมาตัดแว่นแล้วก็ ที่มีน้องคนหนึ่งมาอุ้มแมวเรามาแกบอก
หลายคน
ชอบ
เห็นหน้า
หนูต้องเห็นหน้าเขานะลูก ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถึงจำหน้าเขาได้
มาอุ้มแมวหลายคน จำไม่ได้
เขาจำปลาได้
เขาถามแม่ เขาจะจำป้าได้แหละเขามาวัดตากับแม่ ป้าไม่ได้วัดตา เขาถามว่าหน้าคุ้นๆ ก็เลยบอกแกว่า อยู่ร้านแว่นตรงนี้ร้านแว่นตาตรงนี้ ใช่ไหมแกบอก ใช่ไหมที่ว่าพาน้องคนนั้นไปวัดตาแล้ว ที่มีเด็กไปอุ้มแมว
ถ้ามีแมวร้านเดียวเลย
ใช่ก็จะบอกว่าใช่ร้านหนูถ้ามีแมวอ่ะ <laughs> ถูกร้านแล้วล่ะ ทักไม่ผิดร้านแล้วล่ะ ลูกค้าเขาชอบ มีแมวมีอะไรเด็กๆอะป้า
ใช่ แล้วแมวเรามันไม่สน
มันขี้อ้อน
อืม
โอ้เข่าติดมือ มือแห้ง
ไม่สนแล้วก็ไม่กลัวคนอ่ะ
วิ่งไปรับลูกค้าไง
อืมถ้าเป็นแมวตัวอื่นจะกลัวนะ
เลี้ยงแมวมากี่ตัว ตอนมันเล็กๆนะคะ จะมาไว้ที่ร้านด้วยแบบ แล้วก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำมาพอโตแล้วก็ไปอยู่บ้าน แล้วไม่อยากกลับแล้วชอบเที่ยวห่วงเที่ยว
มีเพื่อน
มีเพื่อน น้องแมวค่ะ แต่ตอนเล็กๆเนี่ยต้นจะมาไว้ที่ร้าน ลูกค้ามาลูกค้าเห็นก็จะแบบว่า วิ่งมาอุ้ม พอโตแล้วไม่มาไงค่ะ พี่ๆบางคนมาเขายังมาถามหานะคะว่า
แมวเหลือง
ใช่ มันนี่เขาเรียกชื่อเลยนะ
ไปรษณีย์ยังถาม
ไปที่ร้าน
เหนียวไม่อ่ะเหนียว
เขาเรียกชื่อเลยนะ บางคนอ่ะหนูพี่ที่แกมาซื้อคอนแทคเลนส์อ่ะ
อืม
อ๋อ
อื้อหือเผ็ด
เสียงอะไร
ข้างใต้ไม่เสร็จอีกเหรอ
น่าเสร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะอย่างอื่นหรือเปล่า
แล้วทำความสะอาด รดต้นไม้
ไม่อันนี้บ้านคนละบ้าน
อืม
น่าจะคนละบ้าน ครับเนาะ กดดึง กด โดดไม่กล้ากินเลยกินไป2 ลูกเลยเหงื่อแตก หลับวันนี้แม่หลับ
อืม
<laughs> ตื่นมา แล้วก็งงสรุปเลยแต่ว่าสดชื่น ไม่เคยนอนกลางวันเลยจ้ะ ไม่ค่อยได้นอนกลางวันเดี๋ยววันนี้เผลอหลับแบบ หลับแล้วก็เลยหลับเลย แม่บางทีบางวันแม่ก็ง่วงเนาะแต่แบบว่า พอรู้ตัวว่าแบบจะหลับอย่างเงี้ยจะไม่นอนไง อืม รู้จักเขาเอ้ยเขาจำได้เขาก็เลยให้เยอะเยอะหนู กับข้าว อืม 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 แกทักแม่ว่า พี่หน้าคุ้นเออหน้าคุ้นคุ้น ว่า ให้มะเขือเทศมาตำแตงด้วยสองลูก
อืม
เอาเหรอ
อืมมะเขือเทศเราหมดอ่ะหนู มะเขือเทศลูก เบลเลอร์เราพี่เขาซื้อมาใส่ต้มยำเนาะ
แต่คอหมูย่างเขาอร่อยนะตอนนั้นน้ำจิ้มอะ
เอาน้ำจิ้ม
ความจริง อืม
ก็พูดถึงน้ำจิ้มนะ
หก อืม
อืม
มีพี่ๆหลายคนอ่ะเขาคอมเมนต์มาอยู่ว่าไม่ชอบน้ำจิ้มเหมือนหนูเลย บอกชอบเหมือนกันเลยชอบออกแบบรสแบบเปรี้ยวๆหวานๆหลาย
อืม ทำจิ้มอร่อยก็ไม่มีอะไรอร่อย
หลายคอมเมนต์เลย หนูบอกโอ๊ยแล้วก็พี่คนนึงบอกว่า ลูกสาวคงจะแบบว่าเหมือนแบบ love love น้ำจิ้มมากเลยแบบว่า happy กับน้ำจิ้มอันนี้มากเลยบอก น้องชอบรสแบบนี้นะคะเปรี้ยวหวานแบบ เปรี้ยวแบบมะขามเปียกอ่ะมันจะไม่แรงมันจะไม่นี่มากเนาะ
เอาก็ข้าวคั่วหอม
มันจะละมุนละมุนข้าวคั่วหอมหอม
ๆอร่อย ความจิ้มอร่อยเราก็จะจิ้มกับอะไรก็ได้
อืมแล้วว่าพี่ๆป้าป้า เขาบอกให้หนูหายไวๆนะเจ็บขาน่ะหายหรือยังลูกขอบคุณค่ะป้าป้าเขาหน่อยขอบคุณนะคะบอกหนูใกล้จะหายแล้วค่ะ
อืม
ช่วงเอยรอบนี้ไม่บาดเจ็บมากค่ะทุกคนไม่เหมือนรอบก่อน อันนั้นหยุดเรียนไปเป็นเดือน
รอบก่อนเลือดอาบ
เออ
ไม่เลือดอาบก็ หยุด
มัน บาดเจ็บไงหนู บางทีเราล้มแรงนะ อันนี้คือแบบแค่ลื่นๆไปนะคะ ป้าป้าพี่ๆป้าป้านานาเขา รักหนูกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
แซ่บ
เขาก็รักป๊าป๊าด้วย ไม่เห็นป๊าป๊าเขาจะถามหากัน
I love
<laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวอะ ขอบคุณครับ
เผ็ด
ป๊าป๊ากินใหญ่เลยเขาบอก กินทั้งคู่เลยอ๋อแล้วพี่คนหนึ่งเขาแซวเนาะตลกมากเลย บอกน้องอฟองบอกว่ากินเร็วๆหน่อยลูกเดี๋ยวไม่ทันพ่อกับแม่ <laughs> มันแซวน้องคงเจ็บขาที่กินแบบว่า ค่อยๆกินนะอย่างนั้นกับขาอยู่เนาะวันนั้นนะ บอกน้องกินเร็วๆหน่อยลูก
อันเล็ก
หืม
อันเล็ก
เฮ้ย เอ้ยคนที่แน่นๆลูก อันใหญ่อวบๆแบบหน้าตำถั่ว อ่านคอมเมนต์แล้วกะ ยิ้มจ้ะป๊าป๊าถามบางมื้อว่าแม่เป็นอะไรยิ้มคนเดียวยิ้มใส่คอม ถามป๊าน่ะจริงไหมป๊า
จริง
<laughs> อ่านคอมเมนต์จ้ะแล้วก็ตอบ คอมเมนต์จ้ะ ยิ้มอยู่คนเดียว น่าฮักเลยจ้ะทุกคนเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube เนี่ยจ้ะ น่ารักน่ารัก แล้วถามว่า เดี๋ยวปลาร้ามากไป แล้วคอหมูย่าง
อืมแซ่บร้อนท้อง
เนาะ อันนี้ไม่มีใบนี่ด้วย
กะเพรา
ป้าชอบซดไง
สมุนไพรเนี่ย
ใช่ทุกอย่าง
โควิดหนีเลยอ่ะ
หนีเข้ามาหาเหรอ
ทดน้ำสมุนไพรมีทั้งอะไรข่า
ค่ะตะไคร้มันอยู่แล้วเนาะ
มีครบหมดเลย
มันชัวร์อยู่แล้วแล้วให้เขาใส่ไอ้ใบเลยมันก็เลยร้อน
ใบมะกรูดอีก กะเพราอีกโอ้โห
กะเพรา จะเผ็ดร้อน
โควิดหนี
ผักเยอะ แต่ก่อนน้องกินถั่วไม่เป็น เด็กนักเรียนนะจ๊ะเด็กน้อยไปโรงเรียนก็กินจ้ะ กับข้าวเด็กในโรงเรียนอ่ะ บางอย่างก็กินไม่เป็นน้องชายเขายังกินผักกินอะไรไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ อันนี้น่ะพอแบบว่าช่วงไม่ได้ไปโรงเรียนมาอยู่ร้านกับแม่ช่วยแม่ขายของอ่ะกินข้าวกับแม่ก็เลยเริ่มกินผักเป็นขึ้นมาละถั่วก็กินเป็นแล้วเนาะ แต่ก่อนไม่เอาเลย ไม่เอาเลยสายหัวไม่เอาไม่เอา นี่ค่อยๆหัดกินไปกินผัก พริกฟ้าพริก
ไม่ไหวแล้วเผ็ด
พริกเข้าอันนี้นะกำลังดีแม่ว่า นี่ดีเม็ดสั้นๆ แต่กินได้2 เม็ดอะโอ้โหร้อน ร้อนวูบวาบ ไม่ไหว
เผ็ด
เผ็ดลูก หนูซดกินอันนี้ยิ่งเผ็ดนะ
แตง
เพราะเผ็ดอยู่แม่ใส่หลายเม็ดอยู่แล้วหนูเริ่มกินเผ็ดได้บ้างแล้วไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูซดปุ๊บหนูจะแบบเผ็ดเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ กินได้แต่พอกินไปนานๆมันจะเผ็ดมันค่อยเผ็ดขึ้นมา
แซ่บ แซ่บอีหลี
กับข้าวแบบเนี้ยกินข้าวได้เยอะจ้ะ ข้าวอีสาน
โอเค อ้วน
แต่จะอ้วนหน่อยกินเยอะ
อืม น้ำจิ้มอร่อย
อืม
อยากมีติดบ้าน
เป็นขวดเนาะ
อืม
ให้พี่เขาทำให้เป็นขวดให้ซื้อไป
ซื้อเขาอะ
จนมันจะเสีย ทำไว้มันต้องทำใหม่ๆถ้าไม่งั้น
อืม
ต้องทำน้ำขามไว้อะลูก
ฮะ
ทำน้ำมะขามต้มน้ำมะขามนะ ทำเหมือนซอสมะขามแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
อืม
ใส่ข้าวคั่วใส่มะพร้าวน้ำตาลพริก พริกป่น น้ำปลา เนี่ย ซื้อมาให้
เปิดอะ
อ๋อเย็น
ก็อิ่ม
เขาเพิ่งมาซ้ำ
อืม
เริ่มอิ่มแล้ว
เกือบร้อย
ซื้อมาให้
อะไรนะ
15 นาที
แมนตำอ่ะ
กินไปกินมา15 นาที อิ่มแล้ว
แซ่บ
มาจ้า ให้เบิ่งก่อน อิ่มแล้วเนาะป้าป้าซดให้เบิ่งเนี่ย สูดโอ้ย แซ่บอ่ะ <laughs> กินบสุภาพก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเราฝาก บรรยากาศกินข้าวนะจ๊ะให้เบิ่งเท่านี้นะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะใครเข้ามาดูใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ